สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ โอ้ดอกไม้ หน้าบ้านกำลังออกดอกสวยงามค่ะ ก่อนออกจากบ้านก็ต้องให้อาหารน้องๆก่อนนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้อาหารเจ้าสองตัวนี้ก่อน กินเร็วๆๆๆขอบคุณคุณแม่พัดคุณแม่จาริยานะคะ ที่เมตตาน้องๆเด้อได้ให้น้องๆได้อยู่ กินอิ่มนอนอุ่น ได้มีอาหารเม็ดดีๆกิน ดอกไม้หน้าบ้านกำลังงามค่ะ เสี้ยนฝรั่ง แล้วก็ดอกสร้อยไก่นะคะสร้อยไก่ใหญ่นะคะเนี่ย เสียดายบุญรอดบุญเหลือกัดกินซะแหว่งไปเลย กำลังงามเนาะ กำลังงามอุ้ยทับทิมของแม่ดากำลังจะงาม นี่ค่ะ สีเหลืองสีขาวสีส้มนะคะ สวยงาม รีบไปเปิดประตูด่วนนะคะ นี่เราก็ มีรถก็ด่วนนะคะเราก็รวดเร็วทันใจนะคะ ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดี ใจบุญนะคะ ที่มองเห็นความสำคัญ ถ้าเราวิ่งมันก็เหนื่อยเดินมันก็ช้า เพราะระยะทางมันก็ไกลพอสมควรนะคะ กลางค่ำกลางคืนบางทีแม่ดาลืมปิดประตูแม่ดาก็ขี่รถนี่แหละค่ะมา เปิดประตู ปิดประตู รวดเร็วทันใจ ทุ่งปอเทืองนะคะ งามขนาด เออ โอ้จอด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  สวยงามมากๆอ้าวออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว บ่าวมืดจะรีบ ออกเดินทางครับ ทัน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  ถึงเวลาพอดี ว่าจะต้องเดินทางแต่เช้านะคะ ไปเรารีบไปเปิดประตูให้เสร็จก่อนเนาะ เมื่อวานนี้แม่ดาก็ เก็บหญ้าตรงนี้ออกนะคะ เหลือไว้ดอกไม้ที่สวย อันไหนที่ไม่สวยก็ เก็บออก โอ้กุหลาบกำลังงามเลยนะคะ ป๊าดดอกนี้ก็กำลังงามเลย งามงาม นี่กำลังบาน เปิดประตูให้เสร็จ เรียบร้อย โอ้ เสร็จแล้ว วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส พา เอฟ ซี เดินขึ้นบันได เมื่อวานนี้ก็กวาด เสร็จแล้วยังไม่ได้มาเก็บ ยังไม่ได้เก็บอันหญ้า เดินผ่าสวนเนาะ เห็นดอกไม้สวยงาม ดอกกุหลาบหลากสี ป้าออกมาหรือยัง บ่าวมืดก็จะ ตรวจเช็ครถ พร้อมเดินทาง เติมน้ำนะคะ เติมน้ำตรวจเช็ค ความเรียบร้อย
เห็นไหมลุงร้องหาเจ้าแล้วดารา
เออ
มันบอกว่าป้าป้าป้า
มาดูเห็ดนะคะ เห็ดมีไหม มีเห็ดไหมเอ่ย หิวแล้วบ่ ทั้งจำปีจำปา นี่ แม่ แม่ ว่าไงจำปา ฮะ ว่าไงลูก เออ รักกันนะ รักกันนะ อย่าทะเลาะกันเด้อ อยู่ข้างล่างก็จะมีจำปีกับจำปา นี่นี่นี่ต่างคนก็ต่างแย่งแม่นะ ต่างคนก็ต่างแย่งแม่ คือ อยากให้แม่รัก มีเห็ดออกไหมวันนี้นะแอน เห็ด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  ว้าว เอฟ ซี คิดว่าเห็ดไม่ออกป๊าด นี่สวยงามมาก เออ ต้องดูก่อนว่าวันนี้เราจะมี เราจะมีอะไรแกงใส่เห็ดไหมนี่ ป๊าด สวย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  เห็ดที่วังปู่นี่ออกตลอดเลยเนาะ ออกให้เราได้ ได้ดู ได้กิน ได้ถ่ายคลิปนะคะ ดูซิแถวนี้มีไหม ตรงไหนที่ดินมันยังชุ่มๆอยู่มันก็ออกนะ ตรงไหนที่ดินมันแห้งๆแล้วมันก็ไม่ออก มาทางนี้ล่ะ ทางนี้มีเห็ดถ่านไหม ไม่มี โห ดูเจ้าสองตัวนี้ เจอกันทีไร จำปีจะชอบรังแกจำปา เมียหลวงกับเมียน้อยของมีบุญ ว่าไงลูกเห็นไหมเห็นเห็ดไหมฮะ เจอเห็ดไหมเอ่ย ไม่เจอ เจอสองดอก อย่าแอวอย่าอ้อน เจอสองดอกสวยค่ะ สีสันสวยงามมาก นี่แหละค่ะที่เราได้กินแกงเห็ด แต่ว่าน้องวิวว่า เห็ดปวกออก ถามแม่ดาอยู่ว่าแม่ดาแม่อยากกินไหมเห็ด ถ้าอยากกินจะฝากไปให้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ ชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ ชม ฮะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ ชมคลิปไม่ข้ามด่านสักห้านาทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ